พร้อมอยู่ในสายค่ะ คุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
ค่ะมาดูกันหน่อยวันนี้มีปัจจัยไหนบ้าง คือเมื่อคืนนี้ตลาดของฝั่ง นิวยอร์กปิดทำการนะคะ แต่ถ้าเราดูในภาพรวมปัจจัยที่จะต้องตามวันนี้ค่ะ มีปัจจัยไหนที่น่าสนใจบ้างคะที่มีผลต่อทองคำ
ครับ สำหรับวันนี้เลยนะครับอาจจะต้องกลับมาจับตาดูการกลับมาเปิดเศรษฐกิจหรือการเปิดของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหยุดไป3วันทำการติดต่อกันก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูจากแนวโน้มจากตัวดาวโจนส์
ค่ะ
Futures นะครับเราพบว่าเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีการขยับขึ้นมานะครับแต่ก็ยังขยับขึ้นได้ไม่มากถ้าตลาดหุ้นขยับขึ้นหรือว่าดีดตัวขึ้นมากๆนะครับเรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงขายกดดันในส่วนของตัวทองคำในช่วงสั้นสลับกลับเข้ามานะครับเพราะว่าในส่วนของตัวทองคำเนี่ยได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมครับจากการที่ตัว
ค่ะ
Bitcoin หรือว่าตัวสกุลเงินดิจิตอลมีการทะยานขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยก็พยายามทดสอบระดับ 53,000 ดอลลาร์นะครับขึ้นมาที่ระดับ 52,918 ดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้ Bitcoin ถือว่าเป็นสินทรัพย์ทดแทนสำหรับทองคำนะครับซึ่ง
ค่ะ
คนมองว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็น digital gold หรือว่าเป็นการลงทุนทองคำในรูปแบบของดิจิตอลแทนนะครับซึ่งความนิยมหรือว่าการที่มีกระแส
ค่ะ
ความต้องการเข้าไปถือครอง Bitcoin มากๆจนดันให้ราคา Bitcoin ขยับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้
ค่ะ
มีเม็ดเงินบางส่วนไหลจากทองคำเนี่ยไปสู่ในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิตอลได้เหมือนกันครับ
ค่ะนะคะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้
ครับก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นครับที่กลับเข้ามาส่งผลต่อตัวทองคำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของทองคำในช่วงเช้าวันนี้ครับคุณเตยต้องบอกว่าทองคำก็ไม่ได้ปรับฐานหรือมีการอ่อนลงมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ อือฮึ ลง อืม อืม
-19 ในฝั่งสหรัฐยังคงมีสถานการณ์น่าวิตกกังวลอยู่ครับถ้าเราเทียบกันจากช่วง วัน Labor Day หรือว่าวัน เทศกาลวันแรงงานในฝั่งสหรัฐนะครับในปี 2020 กับปี 2021 นะครับเราพบว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในระดับที่น่าวิตกกังวลนะครับแล้วก็จำนวนยอดผู้เข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลก็มีสัญญาณของการทะยานขึ้นถ้าเทียบกับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับสัญญาณดังกล่าวทำให้เกิด
ค่ะ
การคาดการณ์ครับว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจ ถ้าการระบาดของโควิด -19 ในฝั่งสหรัฐยังคงมีสถานการณ์น่าวิตกกังวลแล้วก็ยืดเยื้อต่อไปอาจจะทำให้การบริโภคหรือการจับจ่ายใช้สอยในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับซึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดเองทาง Goldman Sachs วาณิชธนกิจขนาดใหญ่ก็มีการออกมาปรับลดในส่วนของการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐในปี
อืม
2021 ลงจากก่อนหน้านี้คาดว่าจะขยายตัว 6% ก็ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 5.7% แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของอัตราการว่างงานจากระดับ
ค่ะ
4.1% มาเป็น 4.2% นะครับการส่งสัญญาณดังกล่าวก็เลยทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ครับว่าถ้าโควิด -19 ยังคงส่งผลกระทบต่อการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยรวมทั้งเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐเฟดเองก็อาจจะชะลอในส่วนของการถอนวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับก็ต้องลุ้นกันครับว่าท่าทีของเจ้าหน้าที่เฟดจะตัดสินใจอย่างไรครับ
ค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอื่นๆก็คงจะต้องตามเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยใช่ไหมคะน่าจะเป็นกลับมาเป็นประเด็นอีกรอบหนึ่งนะเห็นล่าสุดนี่มีการกระตุ้นเข็ม3กันแล้วอ่ะ บ้านเราก็ทยอยเข็ม2กันก่อนนะคะคุณแชมป์ เออ
<laughs> ครับในฝั่งสหรัฐเนี่ยจะเริ่มมีการกระตุ้นวัคซีนเข็มที่3นะครับเพื่อเป็นการ booster ในส่วนของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไวรัสโควิด -19 เนี่ยยังมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆอย่างเช่นตัวสายพันธุ์มิวนะครับที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีการเฝ้าระวังแล้วก็มีการจับตาดูแนวโน้มการกลายพันธุ์เนี่ยก็ยังเป็นความวิตกกังวลครับเพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมีประสิทธิภาพลดลงแล้วนักลงทุนเนี่ยก็ประเมินนะครับว่าถ้าไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าหลุดออกมาจากห้องแลบมีการกลายพันธุ์หรือมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างรวดเร็วก็อาจจะทำให้วัคซีนเนี่ยที่มีการผลิต
ค่ะ
เป็นลักษณะของการผลิตขึ้นมาตามหลังการกลายพันธุ์หรือเป็นลักษณะของการพัฒนาของวัคซีนเนี่ยอาจจะมีความพัฒนาการที่ค่อนข้างล่าช้า กว่าไวรัสที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าเราเห็นว่าไวรัสมีการกลายพันธุ์ไปแล้วแล้วเราค่อยมาคิดค้นพัฒนาวัคซีนตัวใหม่แต่ไวรัสเนี่ยก็ยังมีการกลายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับวัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ยก็อาจจะมีประสิทธิภาพหรือด้อยคุณภาพลงไปนะครับซึ่งการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาดูครับแล้วก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยพยุงให้ทองคำยังคงทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะบรรยากาศก็เป็นภาพของจีนเขาก็เหมือนว่าก็กระตุ้นเข็ม3ด้วยซิโนแวคเพิ่มเติมไปด้วยนะคะของจีนของบ้านเราเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะกระตุ้นไปด้วยแอสตราแล้วก็ตามด้วยกับไฟเซอร์นะคะอันนี้มันมีสายพันธุ์มิวใช่ไหมคือเดลต้านี่ก็คือหนักแล้วนะคะตอนนี้มิวแต่บ้านเรานี่ยังไม่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขากำลังให้ความสนใจในเรื่องนี้กันอยู่ซึ่งอาจจะทำให้กดดันทองได้นะคะ ถ้าในส่วนของนักลงทุนเองวันนี้ถ้าเราจะมองกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยYLG แนะนำอย่างไรดีอะคะ ทองคำ
ในช่วงสั้นYLG ยังมองนะครับว่าทองคำมีรูปแบบของการ แกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นครับแต่เนื่องจากราคายังติดแนวต้านสำคัญเป็นระดับสูงสุดของเดือนกันยาสิงหาแล้วก็กรกฎาคม3เดือนแล้วนะครับชนระดับดังกล่าวมายังไม่ผ่านก็คือ
ค่ะ ค่ะ
1,833 ราคาก็เลยอาจจำเป็นที่จะต้องมีลักษณะของการแกว่งตัวเพื่อเป็นลักษณะของการสร้างฐานหรือสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อครับคุณเตย
ค่ะ
ถ้าราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่มากยังเคลื่อนไหวในระดับสูงได้นะครับก็น่าจะทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อก็เลยให้แนวรับในโซน 1,813 1,807 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อนะครับคิดเป็นราคาทองคำแท่ง 96.5 หรือราคาเงินบาทก็ประมาณ 27,800 บาทต่อบาททองคำถ้าไม่หลุดสามารถเข้าซื้อหวังทำกำไรในโซนแนวต้านบริเวณ 1,830 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าไม่ผ่านให้แบ่งขายไปก่อนหรือคิดเป็นราคาเงินบาทก็ 28,200 บาทต่อบาททองคำครับแต่ถ้า
ค่ะ
เริ่มมีสัญญาณบวกกลับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผ่าน 1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ทดสอบมาหลายครั้งแล้วเกินแล้วไม่ผ่านมองต้านถัดไปบริเวณ
อ่า ค่ะ
1,849 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 28,450 บาทต่อบาททองคำก็น่าจะเป็นเป้าหมายในการทำกำไรในช่วงนี้ครับ
ค่ะเรามองแนวโน้มของค่าเงินบาทอย่างไรบ้างคะส่วน YLG เอง ทิศทาง
ครับสำหรับทิศทางค่าเงินบาทในช่วงสั้นเริ่มมีสัญญาณของการกลับขึ้นมา
ค่ะ
กลับขยับขึ้นมาหรืออ่อนค่าขึ้นมาบ้างนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งถ้าเราไปดูจากเม็ดเงินหรือฟันโฟของนักลงทุนต่างชาติก็เริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือไหลเข้าค่อนข้างน้อยหลังจากตลาดหุ้นของไทยเองขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในไทยเองเริ่มมีสัญญาณหรือมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับค่าเงินบาทในระยะสั้นอาจจะยังมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือการขยับขึ้นไปได้ไม่ไกลแต่เราก็มองว่าการแข็งค่าต่อก็อาจจะไม่ได้ไกลแล้วเหมือนกันเพราะว่าฟันโฟเริ่มชะลอหรือเริ่มหยุดที่จะไหลเข้าแล้วนะครับประกอบกับในส่วนของทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่เริ่มมีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการอ่อนค่าแล้วก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะกลับไป แข็งค่าบ้างนะครับก็น่าจะทำให้ในช่วงสั้นเนี่ยค่าเงินบาทน่าจะมีสัญญาณกลับมาอ่อนค่าส่วนทางกับดอลลาร์ที่กลับไปแข็งในระยะสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ
ทองคำแท่ง 96.5 ก็อาจจะได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่น่าจะมีจังหวะของการ rebound หรือมีจังหวะของการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นหนุนให้มีจังหวะได้ทำกำไรหรือว่าเป็นลักษณะของการเป็นปัจจัยบวกเข้ามาหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำแท่งภายในประเทศเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณวรุตคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราพูดคุยกับทาง YLG นะคะคุณผู้ฟังนั่นก็คือคุณวรุตรุ่งขำนะคะ